คอนะดัดตรงคอกึกกึก มาปุ๊บเท้าเท่ากันเลย อยากเห็นไหม สาธิตให้เลยไหมดีไหมดีนะเราดูนะ ดูยกขึ้นเห็นไหมถ้าใครอยู่ข้างหน้านี่เห็นสูงต่ำไหม เห็นชัดเลยไหมเนี่ยเราทำยังไงเราแค่ทำดัดคอแต่นอนหงายท่านั่งก็ได้นะดัดคอสบายไหม เมื่อคืนสงสัยไม่มีหมอนนอนเลยติด ข้างนี้อีกที หนึ่งสองสาม โอเคเท่าไม่เท่าไม่เท่าแล้วมาเสียหน้าเลยนะ เห็นไหมสบายสบายเองไม่เท่ากันยัง เสมอยัง เสมอแล้วเห็นไหม เห็นไหมดู
เหมือนนะครับ
นะเท่ากันเลยไหม
ครับ
แค่นี้ง่ายไหม ง่ายมากเลยเราไม่ต้องไปดึงไปทำอะไรเห็นไหมเท่าเท้าเท่านั่นแหละ ฮะ
มันยืดอะอาจารย์
อะไรนะ เนี่ยโอเค
มันยืดนะครับ
มันอะไรนะบางครั้งเนี่ย เท้าสั้นเท้ายาวเมื่อกี้เท้าไหนยาวอ่ะ เท้าซ้ายยาวเท้าขวาสั้น เดี๋ยวนะเท้าซ้ายยาวเนี่ย จะมีปัญหาช่วงเนี่ยตั้งแต่ ข้างล่างลงไปนะอะไรนะกระเพาะ ลำไส้ระบบลำไส้ระบบกระเพาะลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กแต่ถ้าเป็นเท้าขวายาวนี่จะเป็น ระบบเลือดไหลเวียนเลือดนะปอดหัวใจ ระบบไหลเวียนเลือดตับหรือว่าอะไรนะช่วงบนไป ช่วยแปลให้เขาหน่อยนะ โอเคต่อไปเมื่อกี้เราเช็คเท้าแล้วนะ ต่อไปโอ้อันนี้มีปืนป่ะเนี่ยสะดุ้งหมดเลย ยืดนะ โอเคกระดูกของคุณลุงกับหลวงพ่อตอนเช้าเนี่ยของคุณลุงนี่โอเคเลยนะใช้ได้นะกระดูกนี่ตรงเป๊ะเลยนะไม่คดไม่งอไม่อะไรนะแสดงว่าใช้ได้นะเดี๋ยวต้องไปซื้อโอเลี้ยงมาสักแก้วหนึ่งนะ ใช้ได้นะ โอเค ดูตอนนี้เรามาเช็คดูกล้ามเนื้อบางทีแค่เราคลายเนี่ยนะถ้ากระดูกเขาไม่ตึงไม่อะไรมากนะมันก็ดังกุ๊บกับกุ๊บกับแล้วนะดังกรุบแล้วไม่เป็นไรนะ ก็โอเคอยู่นะไม่ตึง แต่ปัญหาตรงเอวนิดหน่อยน่าจะทำงานหนักขับรถไกล ก็ขับมาจากนั่นนะพิษณุโลกนะต่อไปขูดมะพร้าว โอเคเราทำไวๆหน่อยนะ ได้ โอ้ มันขัดอยู่ที่นั่น แต่มาต้อง safety เนี่ยพุงมันใหญ่ออก TikTok โอเค โอเคนะแล้วก็เสร็จแล้วไงนะ คลายโอ้โหนี่ตึงมากเลย แสดงว่าถ้าแถวแถวอะไรเนี่ยประมาณ T1 ถึง T7 เนี่ยแข็งแข็งตึงๆนี่ปัญหาเรื่องอะไรปัญหาเรื่องไหน
นอนดึก ความเครียด
ถ้าแข็งแข็งเนี่ยความเครียดถูกต้องเลยแล้วอะไรต่อ
นอนดึก
นอนดึกถูกต้องเลยนอนดึกด้วยนะความเครียดแล้วอะไรอีก
นอนไม่ค่อยหลับ
ดื่มเยอะนะดื่มเยอะแอลกอฮอล์เยอะเกินไปหน่อยนอนไม่หลับเครียดนะบางครั้งพวกนี้จะต้องมีโรคความดันสูงเบาหวานหัวใจพวกนี้จะมีปัญหา เอ๊ะเมื่อกี้ข้างไหนยาวอ่ะ
ข้างซ้ายครับ
ใช่ไหมข้างซ้ายยาวเนี่ยแสดงต้องระวังนะโดยเฉพาะอายุสูงเนี่ย ความดันเบาหวานคอเลสเตอรอลหัวใจ ที่เกี่ยวกับระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยมันตรงนี้มันจะตึงๆแข็งๆนะ ตรงนี้จะตึงๆนะ ที่ข้างล่างนี่จะไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วก็มาดูหัวใจอยู่ตรงไหน คนมีหัวใจมีปัญหาเป็นอะไรอกหักไม่ใช่ หัวใจตรงเนี้ยอะไรนะมันจะมีรอยหนีบ ติ่งหูมันจะมีรอยอะไรนะรอยพับเรามาดูรอยพับใครมีบ้างมีแบบอาตมาบ้างดูสิ เห็นไหมรอยพับเนี่ยเห็นไหม <coughs> เป็นเส้นอ่ะดูสิดูหูของคนข้างใกล้เคียงมีไหมนี่มีไหม มีหรือเปล่าถ้ามีรอยพับระวังคือว่าโรคหัวใจกรรมพันธุ์เพราะโยมพ่ออาตมาก็เป็นโรคหัวใจเหมือนกันแล้วคนที่หัวล้านล้าน หัวล้านล้านนี่ต้องระวังนะอย่างของใครนะ ของคุณไวๆเนี่ยไหมหัวล้าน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 ถ้ามันล้านไปถึงข้างบนนี่ด้วยนะตรงกลางๆกระหม่อมเนี่ย อันนี้ก็ต้องระวังโรคหัวใจด้วยหัวใจเบาหวานความดันอะไรเนี่ย อาตมาก็ไม่แน่ถ้าแก่ไปนะน่าจะไม่รอดเพราะโยมพ่อก็เป็นความดันตันโรคหัวใจเส้นเลือดตีบอะไรเนี่ยนะ <coughs> โอเค เมื่อกี้เราจัดท่านี้ไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ไม่ต้องจัดแล้วนะทำท่าให้ดูหน่อยเดี๋ยวไม่แน่มันกลับคืนมาดังเดิมทำไงอ่ะ นะไม่ต้องเอาแรงมากก็ได้ไหมแค่นี้ โอเคอ้าปาก บางคนนี่แบบว่าจะอ้าใหญ่เกินไปไม่ได้นะถ้าให้แคบๆหน่อยนะไหม เตียงมันเริ่มใช้งานเยอะแล้วนี่มันนิ่มไป มันเริ่มร้อง <coughs> ต่อไปผีเสื้อ อ้าปาก <coughs> อืม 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 สุดท้ายก็เลยนะ โอเคยกขาขึ้น อย่าเก่งไปสบาย โอ้ โอ้โห หลังแข็งเหมือนกันไม่แพ้อาจารย์ ปู่ฤาษีอ่ะนะ โอ้โห เอาหุ่นแก่ๆเอาหุ่นแก่ๆหุ่นกระดูกแข็งให้แต่มานี่ เหนื่อยเลย อันนี้ทำงานหนัก โอเคเสร็จแล้วอะไรต่อ เวจงเราจะกดแล้วก็มือนี่ลงไปได้ เห็นไหม บิดเลยไหม สองนิ้วก็ได้เห็นไหม ถ้าสองนิ้วนี่มันจะได้ถึงพริกถึงขิงเลยเห็นไหมนี่เตรียมกันเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมดิ้นเลยไหมเขาว่าต้องดิ้นถ้าไม่ดิ้นแต่มาไม่หยุด อันนี้ผู้หญิงจับได้ลองจับดูได้ข้างไหนนิ่มข้างไหนแข็ง ลองมาจับดูดิ มาเท่ากัน นิ่มหน่อยนะ โอ้นี่ข้างนี้จะตึงมากข้างนี้ยังไม่ค่อยตึงเลย แต่ว่าข้างนี้จะเจ็บมากกว่าเลยดูนะ เห็นไหมเห็นไหมดิ้นเลยไหม ถ้าไม่โดนมันไม่ดิ้นนะ วันนี้ถ้าหมอฝังเข็มเขาก็จะแทงเข็มตรงนี้จุดเวจง โอเคเสียบ เสร็จแล้วทุบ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  พอละแค่นี้ บางทีเราเรียนกันเป็นร้อยท่าเรียนกัน20-30 ท่าแต่พอทำจริงๆปุ๊บเป็นไง ไม่ต้องทำหลายท่าเห็นไหม เอ๊ะทำไมมันเท่ากันไม่ใช่ อ๋อเท่ากันอยู่นะมันก็ไม่เท่า เท่ากันไหมดูข้างหน้าเท่าไหม
เท่า
เท่ากันแล้วนะ อันนี้ก็เอวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าดูตรงนี้เห็นไหม ข้างซ้ายนี่จะไม่ค่อยดีเยอะหน่อยเห็นหรือเปล่าใครยกขาดูขึ้นมาดูสิ ตรงนี้มันนูนๆเนี่ย กระดูกสันหลังเราจะมีมาจากนี่นะจากที่คออกเอว อันนี้แสดงว่าตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยทำงานหนัก ยกของหนักหรือว่าอะไรหนักนะเอวไม่ค่อยดีใช่ที่มันนูนๆตรงเนี้ย ดูเถอะถ้าใครดำๆด้วยนะตรงนี้ดำๆนูนๆด้วยแสดงเอวไม่ดี ใครที่ปวดหลังปวดเอวยกขึ้นมาดูเลย มาเช็คดูทีหนึ่ง เป็นไงเบาขึ้นไหมเบาหรือเปล่า เบาขึ้นนะโอเคเสร็จแล้วก็ ไปจ่ายตังค์ได้แล้วเคาน์เตอร์ พอละอันนี้เขาจ่ายเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปจ่ายอีกนะ นอนหงายไม่ใช่สลับคู่สลับไม่ใช่สลับคู่เปลี่ยนหุ่นละเปลี่ยนหุ่นละลุกขึ้นมาได้
เล็กขึ้นเลย
เดี๋ยว ใครบ้าง ฮะ ฝรั่งให้เขาดูกันเดี๋ยวพรุ่งนี้กันก็ได้ เวท tomorrow เอาคนใหม่กันก็ได้เอาพี่เลี้ยงกันรอบนี้พี่เลี้ยงกัน อ่ะอันนี้อ่ะอ๋ออันนี้รอมานานละ นอนหงายนอนหงาย ฮะต่อไปไปขึ้นท่านอนคว่ำเมื่อกี้จะเป็นสไตล์แบบจีนนะถ้าเราไปทุยนาอั้นหมอหรือว่าไปอะไรเกี่ยวกับของสไตล์จีนนะกัวซุกวันนะก็จะเห็นท่าที่เราทำเมื่อกี้แหละอันนี้จะเป็นสไตล์ฝรั่งละ เราบอกไม่เป็นของอันนั้นอเมริกานะว่าสไตล์ฝรั่งนี่ก็มันรวมๆดีนะ ต่อไปเราก็จะมาเช็คดูคอนะคอมือจะมาเล็บยาวไปหน่อยนะ มันก็จะใช้3นิ้วเนี่ยนะจับดูตรงคอ เนี่ยเราจับ ตั้งแต่ประมาณ C 6 C 7ไล่ขึ้นมาเลยไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาจนจับไปถึงเนี่ยอะไรนะสัญญาณเท่าไหร่นะที่จุดกำด้นเนี่ยจุด ใต้ฐานกะโหลกตรงนี้นะ ประมาณ C ที่2นะเพราะว่า C ที่1เนี่ยมัน จะอยู่กันในใต้ฐานกะโหลกมันเราจะจับไม่ถึงนะเราจับถึงนี่จะเป็น C ที่2นะแต่จับดูแล้วคอของเขาเนี่ยโอเคนะไม่ตึงไม่แข็งไม่อะไรแต่ว่าคอของเขาเนี่ยจะมีอาการร้อนๆนิดหน่อยร้อนๆหน่อยหนึ่งแต่กล้ามเนื้ออะไรนี่โอเคหมดเลยนะร้อนๆถ้าเราจับคอเขาร้อนๆปุ๊บเนี่ยแสดงว่าคนเนี้ยเมื่อคืนนอนไม่หลับสงสัยหลับแล้วฝันเห็นเลขหวยหรือว่าหลับแล้วหลับตื่นหลับสะดุ้งตื่นบ่อยหรือว่านอนไม่สนิทหลับไม่ลึก ยิ่งถ้าร้อนๆมากๆเนี่ยโอ้โหรับรองคอจะเอาไปจนตึงตึงแข็งจนถึงข้างนี้เลยนะแต่อันนี้ถือว่ายังถ้าร้อยเนี่ยสัก80นะการหลับได้ 80% แต่ไม่เต็มร้อยเหลือสัก 20% เนี่ยว่าตรงนี้มันจะร้อนๆแล้วก็ตรงนี้จะตึงๆนิดหน่อยเห็นไหมเนี่ยตึงๆเราลองดูอันไหนที่ตึงๆเราก็จะโฟกัส กดดูไปที่ประมาณเห็นไหมเนี่ยดูหน้าตาเขาจะเป็นไงบ้างพอเรากดไปปุ๊บเห็นไหม
มีความสุข
มีความสุข <laughs> นี่เลยแต่ข้างนี้ไม่มีปัญหาเห็นไหมข้างนี้ไม่ค่อยเจ็บแต่ข้างนี้จะตึงหน่อยหนึ่งประมาณ C ที่2 C ที่3เนี่ยนะเนี่ยข้างล่างนี่หน่อยหนึ่ง โอเคเราเช็ครู้แล้วว่าเขาตึงต่อไป เราคลายนะคลายนี่ถ้าใครเป็นนักกายภาพบำบัดเนี่ยยืดคอนะเราก็จะมือมาเลยนะไขว้กันเป็นตัว X นะ นะ ถ้าใครมีพุงอย่างอาตมาอย่างคุณจิ๊กเนี่ยอย่างคุณโอ๋นี่สบายเลยนะเอาพุงยันเลยนะ เอามือวางลงเห็นไหมแล้วก็มาทางขวามาทางซ้าย หรือ กลับมาทางนี้อีกที ใช่สัก3รอบยกขึ้น ไปทางซ้าย ไปทางขวา โอเคยกขึ้น ไปทางซ้าย ไปทางขวา โอเค ต่อไป เสร็จเรียบร้อยแล้วเรายืดคอเรียบร้อยแล้ว ต่อไปยกมือขึ้น ของฝรั่งนี่มันเขาจะทำอะไรเขาต้องมีหลักการมีทฤษฎีทำก่อนทำหลังแล้วก็ให้คนไข้เนี่ย อะไรนะมีกำลังใจหรือว่ามีความมั่นใจขึ้นสูงเราก็จะเช็คกำลังมือก่อนเช็คกำลังแรงก่อนเช็คแรงก่อนให้เขาต้านกันมาออกแรงสู้กัน ข้างนี้ออกแรงสู้ ไอ้ข้างนั้นมีแรงข้างนี้หรือเปล่าออกแรงสู้สิ ข้างนี้มีแรงกว่าข้างนี้ออกแรงสู้ ข้างนี้ไม่มีแรง บางครั้งแรงมันเท่ากันนะบางครั้งก็ข้างไหนแรงอ่อนเราพยายามทำข้างที่แรงอ่อนก่อนนะโอเคข้างนี้แรงอ่อนเราทำข้างนี้ โอเคต่อไป ท่านี้ต้องดูให้ดีๆนะเราจะทำเป็นปากฉลามเนี่ยนะเขาเรียกอะไรนะอันนี้เขาเรียกปากอะไรนะ ปากฉลามหรือเปล่า นะ ปากฉลามเทสก่อนนะปากฉลาม เสร็จแล้วเราก็เอา มาจับตรงท้ายทอยนี่เลยเห็นไหม ประมาณสมองน้อยเนี่ยนะประมาณนี้แหละนะจับนี่ประมาณอ้อมแล้วมือเรานี่ก็เอาอะไรนะ ไปจับตรงอะไรนะ ไปคางนะไปคางแล้วก็เอ็นมา ให้เขานอนมาอยู่ใน อะไรนะในแขนเราเนี่ยนะหลังอันนี้เราก็ประคองข้างหลัง ประคองข้างหลังแล้วก็ให้เขานอนมาแล้วก็เราก็ย่อตัวนะถ้าคนขายาวๆนี่ก็ยิ่งต้องย่อตัวต่ำเพราะว่าเตียงมันไม่สูงเตียงนี่มันสไตล์ไทยนะแล้วก็อันนี้อะไรนะ สะดือ เรากับจอมอะไรนะ ตรงกลางจอมประสาทเนี่ยให้พยายามมันอยู่ center กันนะเห็นไหมคอเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็หมุนมาแบบนี้เห็นไหม สะดือเขากับอะไรนะจอมประสาทเราต้องตรงๆกันนะแล้วก็ดึงมาสุดได้ยังสุดแล้วเขาเก่งไหมเขาไม่เก่งสุดแล้วเราก็หมุนไปนิดหน่อยหมุนไปประมาณทางปลายนี่นะไปมาเตรียมจะ4-5 องศา 1 2 3เอ๊ะเขาเก่งไหมไม่เก่งปุ๊บ1 2 3เห็นไหม เรียบร้อยเสร็จ แล้วเช็คดูตรงนี้อีกตอนนี้เป็นไงบ้างกด เบาไหม เบาแล้วไม่เจ็บแล้วยกมือขึ้นมา ออกแรงสู้ มีแรงขึ้นละข้างนี้ยังไม่ได้ทำนะออกแรงยกขึ้นมือขึ้นมา ออกแรงสู้กัน เห็นไหมแรงอ่อนเลยโอ้เขาตกใจเอ๊ะทำไมมันอ่อนอ่ะเห็นไหมทีแรกข้างนี้มีแรงนะคนไข้ก็จะมีกำลังใจมากขึ้นนะแล้วเรามากดตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เป็นไงบ้างเจ็บเราก็กดแรงหน่อยนะ นะข้างนี้ไม่เจ็บละเห็นไหม แล้วก็สลับข้าง สบายสบายเห็นไหม เหมือนกัน ย่อเข่าไหมย่อมาเห็นไหมเก่งไหมไม่เก่งไหมในสะดือไม่เก่งหนึ่งสองสามเบา เห็นไหม ตอนนี้เจ็บไหมตอนนี้ เบายังเบาแล้วยกมือขึ้น ออกแรงสู้กัน <coughs> มีแรงไหม มีแรงแล้วนะข้างนี้ ข้างนี้ด้วย <coughs> เท่ากันหรือยัง เนี่ยแค่นี้ง่ายไม่ง่าย บอกสิโอ้ยง่ายมากๆเลย เดี๋ยวมันจะได้ง่ายอันนี้นอนให้เลยต่อไปท่ากอด ท่ากอดนี่อะไรนะ กอดให้เป็นสามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยม เราต้องดูว่าเรามีอะไรติดขาแข็งบ้างไหม
เสร็จแล้วพี่ก็ไปนอน
มันทับเนี่ยกอดให้เป็นสามเหลี่ยมบางคนถนัดทางซ้ายขึ้นขวาขึ้นก็แล้วแต่แล้วนี่ก็ยืนข้างเดียวเหมือนกันนะ ยืนข้างเดียวเราทำข้างเดียวโอเค ต่อไป แล้วก็ ประคองตัวเขาเอียงมา45องศาแล้วก็เราก็มือสอดลงไปไหน สอดตรงไหนสอดตรงไม่ใช่ใต้สะบักกระดูกสันหลัง นะกระดูกสันหลังพอจับได้ปุ๊บเราก็พับเลยพับลงไปเลยไหมแล้วเราก็งอลงไปเลยไหมเอามือประงอให้กระดูกสันหลังเนี่ยมันอยู่ในอะไรนะอยู่ในร่องนี้นะอยู่ในร่องนะถ้าเสร็จแล้วเราก็เอา อันนี้มาล็อกตรงไหน ให้มันอยู่พยายามอยู่ตรงไหนอ่ะ
เขาจักรแล้
อยู่ใต้รักแร้เรา ประคองให้แน่นๆแล้วเราก็น้ำหนักเราทุ่มลงไปนะเห็นไหม เสร็จแล้ว เนี่ยแค่วางน้ำหนักอาตมาตัวเยอะเลย ประมาณสักอันนี้หลังเขาไม่ยาวนะ สัก3 กรัมหรือว่า4 กรัมก็พอแล้วประมาณถึงคี12เนี่ยมันก็ได้แล้วเห็นไหมแค่นี้ไม่มีอะไรนะย่อ เนี่ยประมาณนี้แค่นี้พอละ อันนี้ก็เหมือนท่าอะไรนะ ท่าพนมมือท่าผีเสื้ออันเดียวกันแต่บางทีผีเสื้อพนมมือเนี่ยมันไม่ถึงพริกถึงขิง ถ้ากอดเนี่ยมันจะถึงพริกถึงขิง อย่างกับหมอนัทเนี่ยท่านี้จะชำนาญที่ไหนประเทศลาว โอ้โห200กว่าคนนะ ไป2 วัน300-300 คนตอนหลังนี่500กว่าคนเลยไม่ทำท่าอะไรเพราะจะมากอดคนไม่ได้บางทีไม่สะดวกใช่ไหมแต่มันก็จับคอ เดี๋ยว หมอกัดหมอไม่ใช่หมอกัดหมอนัทมากอดโอ้โหหมอนัทนี่ชอบเลยนะผมเนี่ยปึ้ม ปึ้มปึ้มแป๊บเดียวนะเราไม่เชื่อเดี๋ยวใครที่ไม่เชื่อไปดูท่าหมอนัทนี่ชำนาญน่าดูเลย แต่ว่าผู้หญิงเนี่ย บางทีอะไรนะ มันอายมันกลัวแต่ไม่เป็นไรที่ไต้หวันที่สิงคโปร์เนี่ยมีนะมีหมอไคโรแพรกติกหมอจัดกระดูกหมออะไรนะผู้หญิงเขาก็ทำแต่ผู้หญิงนะ เขาไม่ทำผู้ชายเขาเว้นผู้ชายเขาเอาแต่ผู้หญิง ทำแต่ผู้หญิงเอาได้แต่ผู้หญิงแต่ว่าบางทีถ้าเราจะผู้ชายแล้วก็ไปหาหมอนมาสักลูกหนึ่งมาลองไว้เอามีหมอนลองเซ็กไว้ก็ได้ไม่ต้องให้ผู้ชายได้กินเต้าหู้เรานะ เราต้องป้องกันตัวเราด้วยไม่ใช่ว่า อย่างกับคน อะไรนะหมอนัดเนี่ยไม่ได้กันอะไรเลยโอ้โหไปลาวนี่กอดเอากอดเอา รอบสองนี่ติดกับดักเลย คนไข้เนี่ยหายปวดหลังปวดเอวแต่ว่ามันติดใจคุณหมอละ อาตมาเกาหัวเลยเสร็จเลยทำไมเนี่ย
ตอนนี้คนไข้ปวดใจอยู่
ก็นี่คนก็ หมอนอะไรนะเจ็บหายอกจัดเข้าที่ละอกคงอกหักจัดเข้าที่ละแต่ไม่อะไรนะแต่ไปคิดถึงหมอทุกคืนเลยเมื่อไหร่หมอจะมาเมื่อไหร่หมอจะมาสักที นี่แหละระวังนะเวลาใครไปรักษาคนไข้เอาคนไข้หายแล้วแต่ว่าอะไรนะโรคใจป่วยมานี่อาตมาช่วยไม่ได้นะตัวใครตัวมันนะ อ่ะ อกเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปยกขาขึ้น เทสขาเทสขาออกแรงสู้กัน มีแรงกันนะสู้กันดันขึ้นมานะออกแรงสู้ โอเคอ่ะนอนตะแคง ที่จริงอ่ะบางทีเราเรียนกัน3 วันน่ะท่าเนี้ยเอาให้ได้นะเพราะท่านี้เป็นท่าพระเอกท่าเมื่อกี้เป็นท่านางเอกนะแล้วท่าตั้งท่ารองนางทางรองนางเอกอีกนะ ท่านี้จะเป็นท่าพระเอกยิ่งถ้าเรามีเตียงขยับมาริมๆนะขยับมาริม ให้ชิดขอบเตียงนะแล้วก็หัวเข่าเนี่ยพยายามอยู่ข้างในข้อเท้านี่อยู่ข้างนอกหนึ่งหน่อย แล้วก็อะไรนะ แขนหน้าอกเนี่ยเราก็ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาทำเหมือนท่านางงามเราจับอันนี้ก็มองดูไปข้างหน้า เข่าเราไหมเข่าเราหน้าขาเราเนี่ยเราต้องแบบว่า ชิดเลยนะแนบชิดเลยนะแนบชิดเลย แล้วก็ถ้ามันตัวเล็กๆอย่างของคุณบอยคนอะไรเนี่ยเราต้องใช้ฝ่ามือก็ได้นะอันนี้เราจะล็อกไปตรงนี้ใช้ฝ่ามือเราพยายามเกือบครึ่งตัวตมาสังเกตไหม มองไปข้างหน้าแล้วก็หมุนใช่ไหม แต่ถ้าเราเจอหุ่นใหญ่กับคุณจิ๊ก คุณโอ แล้วก็มือสอดอย่างนี้ก็ได้นะเขาคนใหญ่ เนี่ยมันก็ได้ มือสอดนะ มือสอดไปแล้วมือจับไว้มัดอย่างนี้เลยไหมแล้วก็อะไรนะก็เราของอาจารย์เยอะจะเน้นหมุนเอวนะดูนะ แต่เราไม่ใช่ว่าไปแต่ข้างหลังเนี่ยเราบางคนถ้าเราทำกันใหม่ๆเราจะไปแบบ ไป มันเอวไม่ไปนะเอวไม่ไปเราต้องเอาใช้เอวแล้วน้ำหนักกดลงไปเราดูนะ เห็นไหม อันนี้อาตมาไม่กระดิกเลยนะตรงแขนไม่กระดิกเลย นะ ด้วยเราน้ำหนักเอวเลยว่าพอใช้น้ำหนักเอวเนี่ยเวลานวดไปเอวอาตมาก็เดี้ยงไปด้วย นอนหงายเจอคนอ้วนๆเขาเอวแข็งๆอ่ะยกขาขึ้น ออกแรงสู้ ข้างนี้ ออกแรงสู้ เดี๋ยวกันเรียบร้อยแล้วนะข้างนี้ไม่มีแรงข้างนี้มีแรงอีกข้างหนึ่ง ขยับมาริมๆขยับมาริมๆให้ชิดประมาณเหลือสักอะไรนะ เหลือสักฝ่ามือหนึ่งอะไรเนี่ยเนาะถ้ามันไม่ชิดอะสมมติเขาอยู่ข้างในปุ๊บเราลองขยับไปอยู่ข้างในสิเห็นไหมขามันโดนเลย ขามันจะติดเตียงนะขามันไม่อันนี้ขามันนี่ทำไมเตียงนวดดัดกระดูกอะไรมันทำไมประมาณสักแค่ช่วงหัวไหล่แค่นั้นนะมันไม่ใหญ่นะถ้าเราเอาเตียงใหญ่ปุ๊บเนี่ยเราจะกับคนไข้เราต้องดึงกันไปดึงกันมาดึงกันไปดึงกันมาชักเขย่อนั่นไม่ได้จัดสักทีขยับมาอีกหน่อย โอเคไหม ดูนะ เห็นไหม ดูเพดานดูเพดาน อันนี้ดูเนี่ยประมาณองศานะใช่ไหม ดูนะอันนี้แต่มาก็ เห็นไหมโน้มตัวมันเยอะๆนะโน้มตัวมันเยอะ1 2 3อึ๊บ โอ้โหอีกทีนึง เอานอนหงาย เหนื่อยเหมือนกัน ยกขาขึ้นออกแรง มีแรงกดไม่ลงออกแรง โอเคเรียบร้อย อ่ะ จับคู่กันลงไป เดี๋ยวทำนอนคว่ำขึ้นมานอนหงายเดี๋ยวทำอันนี้เสร็จแล้วพักเบรกหนึ่งที่แล้วพักเบรกหนึ่งยกแล้วก็จะขึ้นมาท่านั่งนะวันนี้เอานอนคว่ำนอนหงายท่านั่งเอาให้จบ ใคร อ่ะหมอรถมีหุ่นไหมเอาหุ่นนี้เลยใช่ไหม
โอ้โหอาจารย์สงสารผมเถอะ
<laughs> ไหนเอานวดนะโอเค
หมอนับปิดหรือยังเปิดไหม
เดี๋ยว ตอนหมอนัทค่อยให้ไวๆขึ้น
<laughs>
<laughs>